แย่งของพี่ ฟันนิดเดียวเนี่ยลูก เดี๋ยวกระดูกจะติดคอ อันนี้ แย่งกระดูกพี่ กินหน้าตาเฉยเลย พี่ก็ไม่กล้าเอา น้องดุใช่ไหม ManU อร่อยใหญ่เลยนะมันนี่นะ ฟันก็ไม่มีลูก มันจะติดคอ มันจะติดคอ เอามาแล้ว แมนยูไปเอามา ยู พี่ก็ไม่กล้า น้องดุละเลิก นะ น้องดุหนู น้องดุแมนยูหรอครับ เนี่ยไม่กล้าเอา ได้แต่นั่งมอง โอ้ยสงสารพี่จังเลย ไอ้เยอะ พี่ไม่กล้าแย่ง คนเก่ง คนเก่งกับมาม่า นั่งมองน้องกิน นั่งมองน้องกิน มานี่ เอาคืนให้พี่ได้แล้วมั้ง เอามา แอะ มานี่ อุ้ยเอ๊ะรถมาอยู่ก็เห็นตา เอามามาอยู่เอามาลูก พี่ก็ไม่กล้าแหยม เดินวน ไปเอามาลูก อยู่ ไปมาช่วยมาช่วย ว้ายมันดุอะไรขนาดนี้ มานี่ ไหน ให้พี่เลย ไปเร็วๆ หาใหญ่ละหาละหาละ หาละ อยู่ไหนลูกอยู่ไหนคะ ไหน อร่อยหรือเปล่า มานี่ อยู่ เห็นตา เอามาเลยลูก ไม่กล้า โห โหมาเน่ เธอโหดมาก ไม่กลัวเหรอลูกกลัวน้องทำไมอ่ะ น้องดุ มันนี่เธอดุมาก